สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผมครับก้าวครับกับช่องเหรียญบาทในสนามเด็กเล่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของหลักการ DCA นะครับหรือว่า Dollar Cost Averaging นะครับว่าเป็นหลักการอย่างไรในการลงทุนนะครับเมื่อนำไปใช้แล้วเนี่ยจะได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังกันนะครับแต่ว่าก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พูดถึงหลักการ DCA นะครับ DCA ย่อมาจาก Dollar Cost Averaging นะครับหรือว่าการเข้าซื้อทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่ง เพื่อให้ได้ราคาต้นทุนแบบถัวเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ตัวอย่างเช่นเราอาจจะเข้าซื้อหุ้นหรือว่ากองทุนรวมก็สามารถนำหลักการ DCA นี้ไปปรับใช้ได้นั่นเองนะครับ โดยวิธีการเข้าซื้อทรัพย์สินเพื่อให้ได้ราคาเฉลี่ยนะครับของต้นทุนนะครับ เราจะต้องทำเท่ากันอยู่ 2 อย่างครับ 1 คือเท่ากันในเรื่องของราคาที่เข้าซื้อนะครับ โดยเพื่อนๆอาจจะกำหนดนะครับตามที่เพื่อนๆมีความสามารถในการจะเก็บอดออมในแต่ละเดือนนะครับ อย่างเช่น 1,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำหนดแบบนี้แล้วนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เพื่อนๆเข้าซื้อทรัพย์สินนะครับ ก็จะเข้าซื้อด้วยเงินจำนวนเท่าๆกัน 1,000 บาทครับ ข้อที่2นะครับ เท่ากันในแง่ของระยะเวลานะครับ นั่นก็คือว่าเพื่อนๆอาจจะกำหนดเป็นระยะเวลาที่เพื่อนๆเห็นว่าเหมาะสมหรือว่าสามารถจะทำได้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคนจะนิยมกำหนดเป็นรายเดือนนั่นเองนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปปรับใช้กับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าพนักงานประจำได้นะครับ เมื่อมีรายได้เข้ามาประจำในทุกๆเดือนเนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะเข้าซื้อทุกๆเดือนนะครับ อาจจะกำหนดไว้ว่าเป็นวันที่ 25 เป็นวันที่เงินเดือนออกของทุกๆเดือนแบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ และเมื่อเงินเดือนออกทุกวันที่ 25 ก็จะเข้าซื้อทรัพย์สินนั้นๆ โดยทันทีตามที่เราได้วางแผนไว้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ การเข้าซื้อในรูปแบบของ DCA นี้จะต้องเท่ากันอยู่ 2 อย่างนะครับ 1 คือเท่ากันในเรื่องของจำนวนเงินที่เข้าซื้อทรัพย์สินนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 คือเท่ากันในเรื่องของระยะเวลาที่เท่าๆกัน อาจจะกำหนดเป็นเดือนแบบนี้เป็นต้นนะครับ เรามาดูตัวอย่างของการซื้อแบบ DCA กันนะครับ สมมุติเอาว่าเพื่อนๆนะครับเข้าซื้อกองทุนรวมทุกๆวันที่ 25 ซึ่งเป็นวันที่เงินเดือนออกนะครับ โดยเข้าซื้อเป็นเงินที่เท่ากันในทุกๆเดือนจำนวน 1,000 บาทครับ เดือนที่1นะครับ ถ้าราคากองทุนรวมนะครับ อยู่ที่ 10 บาท เพื่อนๆก็จะได้หน่วยลงทุน 100 หน่วยครับ ในเดือนที่2เนี่ยราคากองทุนรวมขึ้นไป 20 บาทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้หน่วยลงทุนที่ 50 หน่วยครับ แล้วในเดือนที่3นะครับ เพื่อนๆก็เข้าซื้อกองทุนรวมอีกเช่นกันนะครับ แต่ว่าในเดือนนี้ราคาปรับลดลงมาเหลือ 5 บาท เพื่อนๆก็จะได้หน่วยลงทุน 200 หน่วยนะครับ ก็คือการที่เพื่อนๆเข้าซื้อเนี่ยไม่ว่าราคาจะขึ้นไปสูงถึง 20 บาท หรือว่าตอนนั้นราคาจะต่ำลงมาถึง 5 บาทเนี่ย เพื่อนๆก็เข้าซื้อนะครับ โดยไม่เอาอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ซื้อทันทีตามแผนที่วางไว้เนาะ คือเมื่อถึงวันที่ 25 เนี่ย ก็เข้าซื้อทันที 1,000 บาทนะครับ โดยไม่สนใจว่าตอนนั้นเนี่ยราคาหน่วยจะถูกหรือแพงนะครับ รวมแล้วทั้ง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆใช้เงินซื้อไปทั้งสิ้น 3,000 บาทนะครับแล้วก็มีหน่วยลงทุนสะสมเนี่ยรวมแล้ว 3 เดือนอยู่ที่ 350 หน่วยนะครับ เมื่อนำต้นทุนนะครับมาเฉลี่ยกับจำนวนหน่วยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็มีราคาหน่วยลงทุนเฉลี่ยอยู่ที่ 8.57 บาทนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่านะครับที่ผ่านมา 3 เดือนนั้น เราไม่ได้ราคาหน่วยลงทุนที่ต่ำที่สุดที่ 5 บาทก็จริงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ราคาหน่วยลงทุนที่แพงที่สุดที่ 20 บาทเช่นกันนะครับราคาหน่วยลงทุนรวมของเราเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยกลางๆที่ 8.57 บาทนะครับ นี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างนะครับราคาจริงของหน่วยกองทุนรวมเนี่ยอาจจะไม่ได้ปรับขึ้นหรือลดลงมากขนาดนี้นะครับในแต่ละเดือนนะครับแต่ว่าก็พอที่จะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นแนวทางได้ว่าการที่เราเข้าซื้อทรัพย์สินในรูปแบบของ DCA เนี่ยเราก็จะได้ราคาต้นทุนถัวเฉลี่ยในระดับที่เหมาะสมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปข้อดีนะครับของหลักการ DCA กันนะครับที่เห็นได้ชัดนะครับมีอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับ ข้อที่1นะครับเป็นการตัดเรื่องของอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าเมื่อถึงเวลาที่เพื่อนๆกำหนดไว้อย่างเช่นทุกวันที่ 25 ของเดือนนะครับเพื่อนๆก็จะเข้าซื้อทรัพย์สินนั้นๆด้วยราคาที่เพื่อนๆกำหนดไว้คือ 1,000 บาทเข้าซื้อทันทีโดยที่เราไม่สนใจนะครับว่า ราคาหน่วยตอนนั้นจะถูกหรือแพงนะครับเพราะว่าเป็นการทำตามแผนที่วางไว้นะครับเป็นการซื้อทรัพย์สินใดทรัพย์สินหนึ่งเนี่ยเข้าไปเมื่อถึงระยะเวลาด้วยจำนวนเงินที่เท่าๆกันนั่นเองนะครับโดยตัดเรื่องของอารมณ์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ข้อที่2นะครับฝึกให้เราเป็นคนลงทุนอย่างสม่ำเสมอนะครับแม้ในยามที่ตลาดผันผวนเราก็ยังมีการเข้าลงทุนนะครับถ้าเรามั่นใจว่าทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินที่ดีพอนะครับ3นะครับได้ราคาของทรัพย์สินที่เราเข้าซื้อนะครับอยู่ในระดับราคาที่เหมาะสมเป็นแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนนั่นเองนะครับโดยเฉพาะยิ่งหากเราทำได้ในระยะยาวนะครับ5 ปีถึง 10 ปียิ่งลดความเสี่ยงจากการที่เราจะได้ราคาหน่วยลงทุนที่สูงได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ครับว่าหลักการ DCA นี้นะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ราคาต่ำที่สุดนะครับแต่เราก็จะไม่ได้ราคาที่สูงที่สุดเป็นราคาเฉลี่ยกลางๆที่เหมาะสมนั่นเองครับ นอกจากข้อดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อควรพิจารณากันนะครับว่าจะต้องมีข้อควรระวังหรือว่าข้อควรระลึกไว้อย่างไรบ้างนะครับในการใช้หลักการ DCA นะครับ1ครับเพื่อนๆจะต้องทำตามแผนอย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อที่จะให้ได้ราคาเฉลี่ยตามหลักการ DCA นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆกำหนดไว้ว่าจะเข้าซื้อทุกๆเดือนนะครับเพื่อนๆก็จะต้องทำให้ได้ทุกๆเดือนตามแผนที่วางไว้แล้วก็ต้องทำให้ได้ในระยะยาวอย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าเพื่อนๆเข้าซื้อในเดือนนี้นะครับแล้วเดือนหน้าเพื่อนๆไม่ได้เข้าซื้อแล้วค่อยไปเข้าซื้อในเดือนถัดไปแบบนี้ก็จะไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้และผิดหลักการ DCA นะครับ ซึ่งผิดหลักการ DCA นี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดในการลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าเราจะไม่ได้ราคาเฉลี่ยตามหลักการ DCA เท่านั้นเองนะครับ2ครับเพื่อนๆจะต้องลงทุนในระยะยาวนะครับอาจจะต้อง5ปีถึง10ปีนะครับถึงจะทำให้หลักการ DCA นี้นะครับ สามารถแสดงผลได้อย่างเต็มที่นะครับคือเพื่อนๆได้ราคาเฉลี่ยนะครับแล้วก็เป็นการลดความผันผวนของราคาตลาดที่ขึ้นลงในระยะสั้นนะครับยิ่งเพื่อนๆทำได้ระยะยาวเท่าไหร่เพื่อนๆก็ยิ่งจะได้ราคาเฉลี่ยที่เหมาะสมมากเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่อทรัพย์สินที่เราเข้าซื้อเนี่ยมีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นไปนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนในระดับที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ ข้อที่3นะครับข้อควรพึงระวังข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือการเลือกอุตสาหกรรมที่เข้าลงทุนนะครับเพื่อนๆจะต้องเลือกอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มที่เติบโตดีในระยะยาวนะครับเพราะว่าถึงแม้หลักการ DCA เนี่ยจะเป็นหลักการที่ดีที่ทำให้เราได้ ราคาของทรัพย์สินที่เราเข้าซื้อเนี่ยในราคาต้นทุนแบบถัวเฉลี่ยนะครับก็จริงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทรัพย์สินนั้นเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีการเติบโตนะครับแม้จะได้ราคาเฉลี่ยนะครับแต่เราก็ยังสามารถขาดทุนได้จากการลงทุนในหลักการ DCA นะครับแต่หากเพื่อนๆเลือกทรัพย์สินที่มีการเติบโตในระยะยาวนะครับยิ่งระยะยาว5ปีถึง10ปีนะครับจะทำให้เพื่อนๆได้ราคาเฉลี่ยของทรัพย์สินนั้นๆนะครับแล้วก็เมื่อมีการปรับตัวขึ้นของราคาทรัพย์สินนั้นๆนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมเลยนะครับฉะนั้นแล้วการเลือกหมวดอุตสาหกรรมที่เข้าลงทุนนั้นมีความสำคัญมากๆนะครับ โดยการเลือกรูปแบบการลงทุนนะครับหรือว่า เลือกทรัพย์สินที่เราจะเข้าลงทุนที่มีอนาคตเติบโตได้ดีนั้นเราจะต้องอาศัยความรู้นะครับยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีความสามารถในการที่จะเลือกทรัพย์สินที่มีโอกาสเติบโตในอนาคตได้มากเท่านั้นนะครับจึงสนับสนุนให้เพื่อนๆนะครับหมั่นที่จะศึกษาหาความรู้ก่อนการลงทุนนะครับยกตัวอย่างเช่นการเข้าลงทุนในกองทุนรวมนะครับถึงแม้ว่าจะมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลทรัพย์สินของเราให้ก็จริงนะครับแต่ว่า เป็นเพียงแค่ในเรื่องของการบริหารภายในเท่านั้นนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผู้ที่เลือกกองทุนนั้นก็ยังเป็นเราอยู่ดีนะครับฉะนั้นแล้วเราจะต้องเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับของกองทุนรวมนั้นๆนะครับที่มีการเติบโตในระยะยาวนะครับเพื่อที่จะได้ให้ เงินของเรานะครับทำงานได้อย่างเต็มที่ตามหลักการของ DCA นะครับเราจะได้ราคาหน่วยลงทุนแบบถัวเฉลี่ย และเมื่อทรัพย์สินที่เป็นการลงทุนในกองทุนรวมนั้นมีการปรับตัวมากขึ้นนะครับเราก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมนะครับ โดยการหาความรู้ก่อนการลงทุนในกองทุนรวมก็สามารถทำได้โดยการอ่านจากหนังสือชี้ชวนนะครับหรือว่า Fund Fact Sheet นะครับซึ่งทางช่องของผมก็มีการแนะนำกองทุนรวมอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยอ่านหนังสือชี้ชวนไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อดูว่ากองทุนแต่ละหมวดอุตสาหกรรมนั้นน่าลงทุนหรือไม่นะครับมีความเสี่ยงอย่างไรบ้างนะครับการศึกษาหนังสือชี้ชวนหรือว่า Fund Fact Sheet นี้ก็ช่วยให้เราลดความเสี่ยงจากการที่เราเลือกลงทุน ในหมวดอุตสาหกรรมที่เติบโตหรือไม่มีการเติบโตเนี่ยได้นะครับทำให้เราเลือกได้ว่าตัวใดมีการเติบโตและน่าลงทุนนะครับสุดท้ายนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากทราบว่าหลักการ DCA นี้เมื่อนำไปลงทุนจริงๆแล้วเนี่ยจะได้ผลหรือเปล่านะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอของผมได้นะครับเป็นวิดีโอการเปิดพอร์ตของผมเองนะครับที่มีการนำเงินไปลงทุน ในรูปแบบของ DCA ในกองทุนรวมจริงๆนะครับลงทุนด้วยตัวเองจริงๆนะครับก็คือเปิดพอร์ต EP 1 แล้วก็ EP 2 นะครับซึ่งเปิดพอร์ต EP 1 เนี่ยเป็นการแสดงพอร์ตการลงทุนในกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะครับในรูปแบบของ DCA นะซึ่งได้ผลตอบแทนถึง 44% เลยนะครับภายในระยะเวลาเพียงแค่ 16 เดือนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เปิดพอร์ต EP ที่2นะครับผมก็ได้ทำไว้เช่นกันนะครับเป็นการลงทุนในกองทุนรวมรูปแบบ DCA เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นการลงทุนในหมวดอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ Healthcare หรือว่าสุขภาพนั่นเองนะครับก็ได้ผลตอบแทนถึง 16% ภายในระยะเวลา 16 เดือนเช่นกันนะครับก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าแนวทาง DCA นี้จะสามารถเป็นประโยชน์แล้วก็นำไปปรับใช้กับเพื่อนๆได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะมีสาระการเงินดีๆมาฝากกันอีกแน่นอนอย่าลืมติดตามนะครับขอบคุณครับ